ดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มี
แบบเป็นคนซื่อๆตรงๆก็คือไม่ได้มีเหลี่ยมไม่ได้มีคมอะไรทั้งนั้นกับใครคือเป็นคนปกติที่ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งแต่มันก็จะมีมุมอยู่ลึกๆที่เราก็ชอบเขาเราก็ชอบเขาตั้งแต่วันแรกๆก็แหละแค่มันเกิดเหตุการณ์อะไรอะไรขึ้นในนั้นก็เลยทำให้เราไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันต่ออย่างเงี้ยครับยิ่งเขามาเตาะเตาะอะไรเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราก็อ่อนไหวเป็นเว้ยเราก็มนุษย์คนนึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามีคนมาอยู่ข้างๆเราในวันที่หลานเราเสียไปแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกผูกพันกันไปเรื่อยๆถ้าอย่างฉากที่แบบตินด่าชาญอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราทั้งแค้นในเรื่องนั้นเราทั้งเจ็บใจที่ทำไมต้องเป็นคนนี้ที่เป็นแบบเนี้ยทำไมเขาต้องคิดแบบนี้วะทำไมเขาถึงไม่คิดไปในมุมที่ดีทั้งที่เขาก็เก่งเขามีความ
พอเขาเกิดความรักต่อกันอะยังไงมันมีเขาเรียกว่าความโรแมนติกเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟินจะจิ้นเหมือนที่ภาพที่แฟนๆเขาคาดหวังหรือเปล่า แต่ว่าถามว่ามันมีความรักเกิดขึ้นไหมมันมี แต่ว่าในมุมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
ด้วยยิ่งมีพี่คนอื่นๆที่เรารู้จักอีกพอมาเรื่องนี้ก็ทีแรกก็ยังไม่รู้ว่านักแสดงมีใครบ้างเงี้ยก็มีพี่ฟิล์มกับผม พอไปเจอนักแสดงจริงๆก็เขาน่ารักกันหมดเลยจริงๆก็มีหลายๆคนครับที่เป็นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องอ่ะก็เคยร่วมงานกันมาแล้วไงครับอย่างแบบอาดาวอย่างเงี้ยผมก็เคยร่วมงานมาแล้วไงแล้วก็พี่ฟิล์มก็อยู่แล้วอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้ว <laughs> ก็สนุกมันบรรยากาศในกองมันเหมือนครอบครัวครับอยู่ด้วยกันยิ่งทีมงานอย่างเงี้ยทีมเดิมเลยกับคุณชายคือทุกคนก็ยังเหมือนเดิมอ่ะคือทำงานกันเหมือนเดิมคือมันก็รู้ใจกันว่ามุมนี้นะพี่หันมุมนี้ไปมุมนี้บอกคำนี้รู้เรื่องอะไรกันเนี่ยครับมันสนุก
ก็ คงเป็น ความละเอียดมั้งครับ ความละเอียดกับการทำงานต่างๆ มากขึ้นจากเรื่องที่แล้ว ก็ด้วยประสบการณ์ต่างๆ ที่มันก็ค่อยๆ สอนตัวแจมเอง
เขาสอนด้วยจันฟิล์ม
เบื่อแล้วขี้เกียจสอน
<laughs>
ครับ ไม่ต้องพูด
เฮ้ยพูดหน่อยดิ
โอเค
นี่พูดหน่อยพูดหน่อยก็พี่ฟิล์มเขาก็บทบาทเอาเรื่องนี้แล้วกันเนาะเอาเรื่องที่การแสดงเขาเนาะผมรู้สึกว่าพี่เขาแบบเล่นแล้วมัน มันมีหลายลูกหลายหลายอย่างบางที่เราเดาทางตัวละครไม่ออกจริงๆอ่ะเราก็เก็บข้อมูลไปเผื่ออะไรได้ไปใช้ในอนาคตกับงานเราบ้างดูดข้อมูล
ครับ ก็ยังบังกล้องผมเหมือนเดิม
เรามีวิธีการแก้เผ็ดยังไงฮะกับการบังกล้องคุณแจม
ไม่
ก็ดึงเหมือนเดิมครับ ดึงเหมือนเดิม ดึงเหมือนเดิม